Welcome to Sky's Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plant อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ Epipremnum Pinnatum Cebu Blue เบอร์หนึ่งนะคะ กับเบอร์สองค่ะ นี่เบอร์สอง ซีบู บลู เบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สองนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเรียกว่า cebu blue ก็ได้หรือว่า cebu blue ก็ได้นะคะ ถูกไหมคะ
ครับ
ใช้ได้ทั้งคู่นะ
ใช้ได้ครับเพราะว่าคนไทยก็ออกเสียงอย่างหนึ่งฝรั่งก็ออกเสียงอีกอย่างหนึ่ง
โอเค อ่าโอเค แต่เป็นซีบูก็ได้เซบูก็ได้
เป็นที่เข้าใจ
โอเค โอเค อ่ะ อ่ะค่ะ มาเริ่มกันเลย ตัวนี้นะคะคือซีบูเบอร์สอง เอ้ย เบอร์หนึ่งนะคะ ส่วนนี้คือซีบูเบอร์สองนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ อ่า ขยับกล้องก่อน เทียบกัน เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย ความ ความของลายเส้นนะคะ เพื่อนๆ ลายเส้นของเบอร์หนึ่งนะคะ จะชัดกว่า เด่นชัดกว่า แล้วก็เข้มกว่าเบอร์สองนะคะ เบอร์สองเพื่อนๆแทบจะมองไม่เห็นใดๆเลย เป็นทั่วไปเลย ก็เหมือนใบไม้ทั่วไปนะ แต่เบอร์หนึ่งเพื่อนๆจะเห็นลาย เดี๋ยวเราซูมกันนะ เบอร์หนึ่งอยู่ซ้ายมือนะคะ ส่วนเบอร์สองอยู่ขวามือ ต่างกันชัดเจนเลยนะคะ ถ้าแบบนี้ต่างกันแล้วเนาะ ตัวเบอร์หนึ่งนะคะ ใบแข็งหนากว่าด้วยนะคะ แข็งหนากว่า อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวที่มันเป็นตัว baby ให้ดู ซ้ายมือนะคะ คือ baby ของเบอร์หนึ่งนะคะ ส่วนขวาคือ baby ของเบอร์สอง ตอน baby เพื่อนๆก็จะแยกกันได้เลยนะคะ เห็นไหม ลายเส้น ชัดมาก ความหนาก็เยอะกว่ากันเยอะ มันชัดกันตั้งแต่เด็กเลยนะคะ เวลาเลือกซื้อสังเกตกันดีๆนะคะ ตอนนี้ทำให้ดูแล้ว เบอร์หนึ่งแข็งหนาแล้วก็ลายเส้นชัดตั้งแต่เด็กเลยนะคะ เบอร์สองก็ตามรูปเลย นี่ อ่ะ มาพูดกันเรื่องรูของเขาต่อนะคะ อ่ะ
Epipremnum pinnatum นะครับนี่คือจุดหนึ่งที่จะต่างกับ Epipremnum aureum นะครับ ก็คือรูที่ข้างๆก้านใบ ที่เรียกว่าก้านใบใช่ไหมครับ หรือว่าเส้นใบ
เส้นกลางใบ
เส้นกลางใบนะครับ ก็คือเขาจะมีรูเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วยิ่งโตเขาก็จะขยายขึ้นครับ อาจจะมีทั้งสองฝั่งก็ได้
ขยายแบบนี้หรือเปล่า
แล้วก็จะยิ่งขยายอย่างนี้แล้วก็
แล้วต่อไปก็จะฉีก
ฉีก
อ่า ถ้าฉีกจะเป็นยังไง ฉีกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใบแบบนี้ นี่ อ่า เพื่อนๆคิดว่าแบบนี้เป็นซีบูเบอร์ไหนนะคะ ระหว่างเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง อืม คิดว่าน่าจะตอบถูก คือตัวเบอร์สองนะคะ อ่า ต่อไปวันนี้นะคะ เนื่องจากว่า ต้นเบอร์หนึ่งของเรานะคะ เพื่อนๆ คือตัวเบบีพวกเนี้ย เราไม่ได้เอาขึ้นหลักนะคะ นางก็ไหลเลื้อยไปเยอะแยะมากมายตามพื้นดิน แล้วก็ ใบเล็กกระจี๊ดลิดเลย ตอนนี้เราก็เลยจะพามาเพื่อนๆมาขยายพันธุ์นะคะ กับเจ้าตัวนี้ โดย อาจจะใช้สัก สองใบ สองข้อนะคะ ต่อหนึ่งกระถาง นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวลองทำเลย ปลูกนะคะ ก็มีทั้งหินภูเขาไฟ เอ่อ มะพร้าวสับ ขุยมะพร้าวนะคะ เพอร์ไลท์ ซักเกอร์จี แล้วก็ออสโมโคสนะคะ อยู่ในนี้ทั้งหมดแล้ว ผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ มาเริ่มกันเลย เอ่อ สำหรับ กระถาง สำหรับต้นนี้นะคะ คือเซบูเบอร์สองนะคะ เราก็จะใส่กระถางสี่นิ้วเอาเลยนะคะ หรือสามนิ้วก็ได้ สี่นิ้วแล้วกัน แป๊บหนึ่งนะ ค่ะ สำหรับ ตัวนี้นะคะ เซบูเบอร์สองนะคะ เราจะใส่กระถางสี่นิ้วนะคะ เพื่อนๆ คลุกเข้า เอ่อ วัสดุปลูกให้เข้ากันแล้วนะคะ แล้วก็ ใส่เข้าไป เราจะ วันนี้จะเอาเขาอบนะคะ ใน ในที่อบนะคะ จะวันนี้จะอบควบแน่นด้วยนะคะ แค่นี้เอง เพื่อนๆคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะอบควบแน่นนะคะ เพื่อนๆต้องรดน้ำเขาให้ชุ่มนะคะ หรือแช่น้ำเขาไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ก่อนที่จะเอาไปอบควบแน่นนะคะ ไม่ใช่แค่รดผ่านนิดนึงแล้วเอาไปอบควบแน่นไม่ได้นะ เขาจะเหี่ยวเกินไป ต้องให้เขาได้รับน้ำค่อนข้างจะชุ่มเลยอ่ะ อิ่มน้ำแล้วอ่ะ ถึงค่อยเอาไปอบนะคะ อ่า ต่อไปจะทำตัวเซบูเบอร์หนึ่งนะ เซบูเบอร์หนึ่งเล็กมากอ่ะ แต่คือก็เส้นยาวมาก ก่อนหน้านี้ใบละห้าร้อยเลยนะเพื่อนๆ ตอนที่แบบฮิตเมื่อปีที่แล้วอ่ะ เราก็ซื้อมา ใบละห้าร้อยเนี่ยแหละเล็กๆ แล้วน้องก็ไม่เติบโต โอ้ เราก็เลยต้องไปซื้อตัวใหญ่ คือที่เพื่อนๆเห็นนะคะ มาเลย อย่างที่บอกนะคะเพื่อนๆ ถ้าเลี้ยงแล้วมันไม่โตก็ใช้ใบสีเทาเลี้ยงนะคะ <laughs> สโลแกนนะคะ เลี้ยงไม่โตก็ใช้ใบเทาเลี้ยง อ่ะ มาดูกัน แบบนี้นะคะ ก็ เขามีรากแล้วเห็นไหมเพื่อนๆ คือมันไปตามดินแล้วแหละเนี่ย เห็นไหมเอ่ย นี่ มันไปตามดินแล้ว เพราะว่าลงลงลงดินนะคะ ไหลเข้าไปตามดินก็ตัดเลย เอากระถางยาวๆให้ดูหน่อยค่ะ ใช้กระถางยาวๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาให้ดู ถ้าเพื่อนๆไม่อยากตัดเขานะคะ ก็ใส่ในกระถางยาวๆแบบนี้ หรือปลูกในถาดเลยก็ได้นะ เราจะได้วางยาวโดยไม่ต้องตัดข้อก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย แล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะ ทำได้หมด อ่ะแต่วันนี้เราจะมาตัดละกัน เพราะว่าเดี๋ยวเรายังไงเราก็จะต้องเอาไปอบควบแน่นนะคะ ก็นี่เลยน้องมีรากแล้วอะ เราก็ตัดเลยค่ะ แล้วก็ทาปูนแดง ทาปูนแดงนะคะ แล้วก็วางไว้ก่อน ตัดไปก่อนวันนี้ วันนี้เยอะมากเพื่อนๆดูสิ เยอะมากอะ ไม่ได้แบบขยายพันธุ์มานานมาก อันนี้ก็ไปรื้อมานะคะ หามีอยู่ตามมุมอะ <laughs> ไปรื้อมา เดี๋ยวตัดก่อนนะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆ นี้นะคะเราจะใส่กระถางสามนิ้วนะคะ สามนิ้วแล้วก็สองนิ้วนะ นี่ของเซบูนะคะ ซีบูก็ได้ เซบูก็ได้นะคะ เบอร์สอง อ่า แล้วก็พอใส่วัสดุปลูกเสร็จแล้วก็เอาไปแช่น้ำไว้นะคะ ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวทำต่อไปเรื่อยๆก่อน ถ้ารากยาวไปนะคะ สามารถตัดทิ้งได้นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราตัดทิ้งก่อนรากยาวไปให้เขาเกิดใหม่ นี่เราตัดใหม่ เขาจะเกิดตรงกับเนี่ยนะคะ ข้อตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะแทงตรงนี้ขึ้นมานะเพื่อนๆ วางไว้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ วางตรงๆก็ได้ หรือจะจิ้มด้าน จิ้มด้านนี้ลงก็ได้ หรือวางข้อแบบนี้ก็ได้ เขาก็จะได้ออกมาอย่างนี้ ซึ่งจริงๆวางแบบนี้ก็ดีนะคะ ตรงนี้ก็จะไม่ค่อย ไม่ ไม่ ไม่เสี่ยงต่อการที่จะเน่านะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ เราไม่ได้จิ้มลงไปในวัสดุปลูกเยอะนะคะ เราแค่วางไว้ด้านบน อย่างที่เคยบอกกัน นี่เราก็จะวางไว้แบบนี้ เห็นไหมคะ นี่วางไว้ตรงๆเลยนะ วางลงไปแบบนี้เลย ไม่ได้จิ้มลงนะคะ เราวางแบบนี้ ก็ใส่วัสดุปลูกลงไป นี่ เสร็จแล้ว เราวันนี้เราจะเข้าอบนะคะ อบควบแน่น รากน่าจะมาไวกว่า นี่ เราจะเอาซีบูเบอร์หนึ่งขยายพันธุ์ด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนเคยซื้อซีบูมาบ้างคะ ซื้อเบอร์สองมากันใช่ไหม เบอร์สองโตไวมากนะคะ เบอร์หนึ่งโตช้ามากนะ คือถ้าไม่เชิงว่าโตช้ามากหรอก แต่คือถ้าเทียบกันระหว่างเบอร์สองกับเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์สองโตเร็วกว่ากันเยอะ โตไวมาก เหมือนผู้ด่างเลยอะ โตไวสุดๆ ก็โตเหมือนแบบ อีพีด่างขาวเลยนะคะ เบอร์สองคือโตไวสุดๆเลย อีกอย่างเขาไม่ไม่มีสีด่างด้วยอะ เขาก็ไปไวกว่าด่างขาวอีก เพราะว่าด่างขาวส่วนมากบางคนติดเผือก เราก็ติดเผือกหลายใบเหมือนกันนะคะ เผือกบางครั้งสีขาวเยอะก็สวยนะ แต่พอติดเผือกแล้วก็ไปไม่เป็นเลย ไม่ค่อยโต ไม่โตเลยอะ ตรงนั้นก็เผือกแล้วก็ช้ามาก ยอดนี้ดี ยอดนี้สวยมากเลย แต่รากกระตืดหนึ่ง รากจิกเดียวเอง เราจะไม่จิ้มวัสดุปลูกลงไปเยอะนะคะเพื่อนๆ ป้องกันการเน่านะ ถ้าเขาไม่อยู่ให้ใช้ก้านลูกโป่งนะ ดามเขาไว้ ไม่ต้องไปใส่เขาลึกนะคะ เราไม่ควรที่จะ จิ้มต้นให้ลึกเกินนะคะเพื่อนๆ ไม่โอเค เสี่ยงต่อการที่จะเน่าได้ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็ตัดแล้วก็ชำลงในวัสดุปลูกแล้วก็แช่น้ำไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ถึงเวลาที่เราจะเอาเข้าไปอบควบแน่นแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันอีกประมาณสัก สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ เจ้าตัว Epipremnum Pinnatum Cebu Blue เบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สองของเรานะคะ จะเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆ ย้ำกันอีกรอบนะคะ Cebu Blue เบอร์เบอร์หนึ่งนะคะ จะใบหนาแล้วก็ สีใบเข้มนะคะ แล้วก็มีลายเส้นชัดมากกว่าเจ้าตัวเบอร์สองนะคะเพื่อนๆ เห็นชัดเนอะ ทีนี้ก็เพื่อนๆก็ลองเลือกกันดูนะคะว่าเพื่อนๆชอบแบบไหน ตอนโดยโดยส่วนตัวนะคะ เราชอบเบอร์หนึ่งมากกว่า เพราะว่าเขาสีเข้มดีนะคะ แล้วก็ลายชัดมาก แต่เขาก็โตช้ามากๆด้วยนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าใครเคยเคยซื้อตอนที่เราซื้อหรือเปล่า ใบประมาณขนาดนี้นะคะ เมื่อก่อนใบประมาณห้าร้อยนะคะ ที่เขาตัดข้อขายอยู่ประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ราคาเป็นยังไงก็ไม่รู้ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ ว่าตอนนี้เพื่อนๆซื้อเอ่อ Cebu Blue เบอร์หนึ่งราคาเท่าไหร่นะคะ แต่รู้ว่าเบอร์สองไม่แพงค่ะ เบอร์สอง สองร้อยบาทก็ซื้อได้แล้วตอนนี้นะคะ Cebu Blue เบอร์สองก็ราคาแรงเหมือนกันนะคะ เอ่อประมาณหกเจ็ดแปดร้อยเลยอะตอนนี้เหลือสองร้อย สองร้อยห้าสิบ สองร้อย สามร้อยอะค่ะ ตอนนี้เหลือสองสามร้อย สองสามร้อยบางทีได้ใบแฉกด้วยนะ หรือใบแฉกอยู่สี่ร้อยนี่แหละ เนี่ยใบแฉกแบบนี้เลยอะที่เขาขายแบบสองสามร้อยอะค่ะ ตามอินเทอร์เน็ต ตอนนี้เพื่อนๆถ้าไปหาซื้อเก็บไว้ได้ก็ซื้อนะคะ เพราะว่าราคาเขายังไม่แรง ถ้าเป็นกระแสเมื่อไหร่ราคาพุ่งแน่นอนนะคะ หรือใครมี เอ่อ Cebu Blue นะคะ ทั้งเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะคะ แล้วอยากจะขายนะคะ สามารถคอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็จะได้ติดต่อไปที่ เอ่อ พี่ๆที่มีเลยนะคะ
ส่วนทางเรานะคะก็มีนะคะ แต่ว่าเอ่อยังไม่ได้ขยายพันธุ์เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะไปตัดแล้วก็มาเริ่มชำนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากสั่งซื้อนะคะ ก็เอ่อทักแชทมาที่เพจได้นะคะ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ นะคะที่ทิ้งไว้นะคะ ตรง description ของคลิปนะคะ โอเคสำหรับ วันนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะแยกเอ่อซีบูเบอร์เบอร์หนึ่งนะคะ กับเบอร์สองได้นะคะ ลักษณะเขา สังเกตไม่ยากนะคะ ดูแค่เส้นใบนะคะ เส้นใบเห็นชัด เห็นกระดูกใบชัด เอ่อ ใบหนากว่าก็เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ ส่วนนี้นะคะก็เป็นเบอร์สอง เห็นไหมคะว่าไม่เห็นกระดูกใบชัดเลยนะคะ แต่เขาโตไวมากนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะไหลไปทั่วเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ